บทสวดกรนิยะเมตสุตตังก้าวจบกรนิยะมัทกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสาโกอุชูจะสุหูชูจะสุวโจจะสมุทุอนาติมานีสันตุสโกจะสุภโรจะอัปปกิจโจจะสัลลหุกวุติ สันตินทริโยจะนิปโกจะอาปะคาพโพอุเลสุอนันุคิตโทน่าจะขุดทางสมาจะเรกินจิเยนวินยูเปเรอุปวะเทยุงสุขิโนโวาเขมิโนโหนตุสัพเพสัตตาพวันตุสุขิตัตาเยเกจิปานาภูตัดทิตาสาวาทาวราวาอนววเสสา ดีคาวาเยมหันตาวามชิมาราสกาอนุกชูลาทิถาวาเยจะอทิถาเยจะทูเรวะสันติอวิทูเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาพวันตุสุขิตัตตานปโรปรังนิกุเพทะนาติมันเยทะกัตทจินังกินจิ พยาโรสนาปฏีคสัญญานานยมัญญตสัทุขมิตเฉยยะมาตายธานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุรักเขเอวัมปิสัพพภูเตสุมาณสัมภาวเยอปริมานังเมตันจะสัพพโลกัสสมิงมาณสัมภาวเยอปริมานัง ทั้งอโทจติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสปัตตังติดทันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัตสวิคตมิทโทเอตังสติงอาทิตเถยยพรหม,มเมตังวิหารังอิธมาหุทิถิงจะอนุปคัมมะสีลวาทัสนนะสัมปันโน กามสุวิเนยยะเคทังนหิชาถุกับพระสียังปุนเรตีตีกรณียมัทถะกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจจะสักโกอุชูจะสุหุจูจะสุวโจจัดสะมุทุอนติมานีสันตุสโกจะสุภโรจะ อป,ปะกิจโจะสุลหุกววติสันตินทริยโยจะนิปโกจะัอป,ปะคับโพกุเลสุอนนุคิทโทนาจาขุดทังสมาจเรกินจิเยนะวินยูปรเรอุปวัทยยุงสุขิโนวาเขมิโนโหนตุ สัเพสัตตาภวันตุสุขิตตาเยเกจิปานะภูตัติตสาวาถาวราวาอนววเสสาดีคาวาเยมหันตาวามัชิมารัสกาอนุกถุราติดถาวาเยจะอติดถาเยจะทูเรวสันติ อวิทูเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตานปโรปรังนิกุเพทะนาติมันเยทะกัตจินังกินจิพยาโรสะนาปฏคะสัญญานานยะมัญยัสะทุกขะมิจเฉยยะ มาตายถานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตะมนุษย์รักเขเอวัมปิสัพพูเตสุมานะสัมภาวเยอปริมานังเมตันจะสัพโลกัตสมิงมานะสัมภาวเยอปริมานังอุทังอโทจติริยันจะ อสัมภาทาังอเวรังอสปัตตังติถันจจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัสสะวิคตมิโทเอตังสติงอธิทเอยะพรม,มเมตังวิหารังอิธมาหุทิถิงจะอนุปคัมมะ สีละวาทัศเนนะสัมปันโนกาเมสุวินยเยเขทงังนหิทาตุคัขภะเสยยังปุนเรตีติกรณียมัตถะกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมตจะสักโกอุดชูจะสุหุจูจะ สุวโจจัดสมุทุอนาติมานีสันตุสโกจะสุภโรจะอปะกิจโจจะสุลหุกวุติสันตินทริยโยจะนิปโกจะอป,ปะัภโกุเลสุอนนุคิโทนาจะขุดทังสมาจเรกินจิ เยนะวินยูปรเรอุปวัเธอยุงสุขิโนวาเขมิโนโหนตุสัเพสัตตาพวันตุสุขิตตาเยเกจิปานะภูตติตสาวาถาวราวาอนววเสสาดีคาวาเยมหันตาวา มัชมารัสกาอนุกถูราติถาวาเยจะอติถาเยจะทูเรวสันติอวิทูเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเศสัตตาภวันตุสุขิตตาณปโรปรังนิกุเพทะนาติมันเยทะ กัตจินังกินจิพยาโรสนาปฏขะสัญญานานยะมัญสะทุกขมิจเฉยยะมาตายฐานิยังปุตตังอายุสาเอกะปุตตะมนุษยรักเขเอวัมปิสัพพูเตสุมานะสัมภาวเยอปริมานังเมตันจะ สัพโลกัดสมิงมานะสัมภาวาเยอปริมานังอุดทังอโทจติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสปัตตังติดถันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัสสวิคตมิโทเอตังสติงอธิเทยะ พรหม,มเมตังวิหารังอิธมาหุทิฏถิงจะอนุปคัมมะศีลวาทัเสน,นะสัมปนโนกาเมสุวินเยเขทังนหิทาตุคับพระเสยยังปุนเรตีติกรณียมัทธะกุสเลนยันตัง สันตังประทังอภิสเมตจะสักโกอุดชูจะสุหุจูจะสุวโจจัดสะมุทุอนติมานีสันตุสโกจะสุภโรจะอป,ปะกิจโจจัสุลหุกวุติสันตินทริยโยจะนิปโกจะอป,ปะคับโพกุเลสุ อนนุคิโทนาจะขุดทังสมาจเรกินจิเยนะวินยูเปรเอุปววะเทยยุงสุขิโนวาเขมิโนโหนตุสัเพสัตตาพวันตุสุขิตตาเยเกจิปานภูตัดทิ ตสาวาถาวราวาอนุวเสสาดีคาวาเยมหันตาวามัชิมารัสกาอนุกถูราติถาวาเยจะอติถาเยจะทูเรวสันติอวิทูเรภูตาวาสัมภเวสีวาสพเพสัตตาภวันตุสุขิตตา นปรโรปรังนิกุเพทะนาติมันเยทะกัตจินังกินจิพยาโรสะนาปฏีฆะสัญญานานยะมัญสะทุกขะมิเฉยะมาตายถานิยังปุตตังอายุสาเอกะปุตตะมนุษย์รเขเอวัมปิสัพพูเตสุ มานะสัมภาะวเยวอปริมานังเมตันจะสัพพโลกัตสมิงมานะสัมภาะวเยวอปริมานังอุทังอโทจะติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสปัตตังติดถันจารังนิสินโนวา สยาโนวายาวตัสสวิคตาตมิโทเอตังสติงอธิเถยะพรม,มเมตังวิหารังอิธมาหุทิถิงจะอนุปคัมมะสีละวทัทเสน,นะสัมปโนกาเมสุวินเยเขทังนหิทาตุคัขภะเสยยัง ปุณเรตีติกรณียมัทถะกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมตจะสักโกอุดชูจะสุหุจูจะสุวโจจัดสะมุทุอนติมานีสันตุสโกจะสุภโรจะออป,ปะกิจโจจะสุลหุกวุติ สันตินทริโยจนิปโกจอัปปคัโภโกุเลสุอนนุคิโทนาจขุดทังสมาจเรกินจิเยนะวินยูปะเรอุปะวัทยยุงสุขิโนวาเขมิโนโหนตุสัพเพสัตตาพวันตุสุขิตตา เยเกจิปานภูตัติตสาวาถาวราวาอนววเสสาดีคาวาเยมหันตาวามัชิมารัสกาอนุกถูราติดถาวาเยจะอติดถาเยจะทูเรวสันติอวิทูเร ภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตาณปโรปรังนิกุเพทะนาติมันเยทะกัตถินังกินจิพยาโรสะนาปฏคะสัญญานานยะมัญสะทุกขมิจเฉยยะ มาตายถานิยังปุตตังอายุสาเอกะปุตตะมนุษย์รักเขเอวัมปิสัพพูเตสุมานะสัมภาวเยอปริมานังเมตันจะสัพโลกัสมิงมานะสัมภาวเยอปริมานังอุทังอโทจติริยันจะ อสัมภาทังอเวรังอสปัตตังติถันจจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัตสะวิคตามิโทเอตังสติงอธิทเอยะพรม,มเมตังวิหารังอิธมาหุทิถิงจะอนุปคัมมะ สีละวทัทเสนณะสัมปันโนกาเมสุวินยเยเขทงังนหิทาตุคัขภะเสยยังปุนเรตีติกรณียมัตถะกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมตจจะสักโกอุดชูจสุหุจูจะ สุวโจจัดสะมุทุอนติมานีสันตุสโกจะสุภโรจะอปะกิจโจจะสุลหุกวุติสันตินทริยโยจะนิปโกจะอป,ปะคัโพโภกุเลสุอนนุคิทโทนาจะขุดทังสมาจเรกินจิ เยนะวินยูปรเรอุปวัเธอยุงสุขิโนวาเขมิโนโหนตุสัเพสัตตาพวันตุสุขิตตาเยเกจิปานะภูตัทิตสาวาถาวราวาอนววเสสาดีคาวาเยมหันตาวา มัชิมารัสกาอนุกธูราติถาวาเยจะอติถาเยจะทูเรวสันติอวิทูเรภูตาวาสัมภเวสีวาสพเพสัตตาภวันตุสุขิตตาณปโรปรังนิกุเพทะนาติมันเยทะ กัตจินังกินจิพยาโรสนาปฏีฆะสัญญานานยะมัญสะทุกขะมิเฉยยะมาตายถานิยังปุตตังอายุสาเอกะปุตตะมนุษ์รักเขเอวัมปิสัพพูเตสุมานะสัมภาวเยอปริมานังเมตันจะ สัพโลกัดสมิงมานะสัมภาวเยอปริมานังอุดทังอโทจติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสปัตตังติดถันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัตสะวิคตามิโทเอตังสติงอธิเทยะ พรม,มเมตังวิหารังอิธมาหุทิฏฐิจจะอนุปคัมมะสีละวาทเสน,นะสัมปโนกาเมสุวินเยเขทังนหิทาตุคับพระเสยยังปุนเรตีติกรณียมัทธะกุสเลนยันตัง สันตังประทังอภิสเมตจะสักโกอุดชูจะสุหุจูจะสุวโจจัดสะมุทุอนติมานีสันตุสโกจะสุภโรจะอป,ปะกิจโจจัสุลหุกวุตติสันตินทริโยจะนิปโกจะอป,ปะคับโพกุเลสุ อนนุคิโทนาจะขุทังสมาจเรกินจิเยนะวินยูเปรเรอุปววะเทยยุงสุขิโนวาเขมิโนโหนตุสัเพสัต,ตาพวันตุสุขิตตาเยเกจิปานภูตัดทิ ตสาวาถาวราวาอนวะวเสสาดีคาวาเยมหันตาวามัชิมารัสกาอนุกถูราติดถาวาเยจะอติดถาเยจะทูเรวสันติอวิทูเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตา นปโรปรังนิกุเพทะนาติมันเยทะกัตจินังกินจิพยาโรสะนาปฏิะสัญญานานยะมัญยัสะทุกะมิเฉยยะมาตายถานิยังปุตตังอายุสาเอกะปุตตะมนุษยรเขเอวัมปิสัพพูเตสุ มานะสัมภาะเยอปริมานังเมตันจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาะเยอปริมานังอุทังอโทจะติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสปัตตังติดฐันจรังนิสินโนวา สยาโนวายาวตัตสะวิคตมิโทเอตังสติงอธิเถยะพรม,มเมตังวิหารังอิธมาหุทิฏถิงจะอนุปคัมมะสีละวทัทสศเนนะสัมปโนกาเมสุวินเยเขทังนหิทาตุคับพระเสยยัง ปุณเรตีติกรณียมัทธะกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมิจจะสักโกอุดชูจะสุหุจูจะสุวโจจัดสะมุทุอนติมานีสันตุสโกจะสุภโรจะอป,ปะกิจโจจะสุลหุกวุติ สันตินทริโยจนิปโกจอัอปะคโภโกุเลสุอนนุคิทโทนาจะขุดทังสมาจเรกินจิเยนะวินยูปะเรอุปะวัตเทยยุงสุขิโนวาเขมิโนโหนตุสัเพสัตตาพวันตุสุขิตตา เยเกจิปานะภูตัติตสาวาถาวราวาอนววเสสาดีคาวาเยมหันตาวามัชิมารัสกาอนุกถูราติดถาวาเยจะอติถาเยจะทูเรวสันติอวิทูเร ภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตาณปโรปรังนิกุเพทะนาติมันเยทะกัตถินังกินจิพยาโรสะนาปฏคะสัญญานานยะมัญสะทุกขมิจเฉยยะ มาตายถานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตะมนุษย์รักเขเอวัมปิสัพภพูเตสุมานะสัมภาวเยอปริมานังเมตันจะสัพโลกัตสมิงมานะสัมภาวเยอปริมานังอุทังอโทจติริยันจะ อาัมภาทังอเวรังอสปัตตังติถันจจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัตสะวิคตมิโทเอตังสติงอธทิเถยะพรม,มเมตังวิหารังอิธมาหุทิถิงจะอนุปคัมมะ สีละาวาทัทเสนะสัมปันโนกาเมสุวินเยเขทังนหิทาตุคขภะเสยยังปุนเรตีติกรณียมัตถะกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมตจะสักโกอุดชูจสุหุจูจะ สุวโจจัดสมุทุอนาติมานีสันตุสโกจะสุภโรจะอปะกิจโจจะสุลหุกวุติสันตินทริยโยจะนิปโกจะัอป,ปะคัโพโภกุเลสุอนานุคิโทนาจขุดทังสมาจเรกินจิ เยนะวินยูปรเรอุปวัเธอยุงสุขิโนวาเขมิโนโหนตุสัเพสัตตาพวันตุสุขิตตาเยเกจิปานะภูตัทิตสาวาถาวราวาอนววเสสาดีคาวาเยมหันตาวา มัชมารัสกาอนุกถูราติถาวาเยจะอติฐาเยจะทูเรวสันติอวิทูเรภูตาวาสัมภเวสีวาสพเพสัตตาภวันตุสุขิตตาณปโรปรังนิกุเพทะนาติมันเยทะ กัตจินังกินจิพยาโรสนาปีขะสัญญานานยะมัญสะทุกขมิจเฉยยะมาตายฐานิยังปุตตังอายุสาเอกะปุตตะมนุษย์รักเขเอวัมปิสัพพูเตสุมานสัมภาวเยอปริมานังเมตันจะ สัพพโลกัดสมิงมานะสัมภาวเยอปริมานังอุดทังอโทจติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสปัดตังติถันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัสสวิคตมิโทเอตังสติงอธิเทยยะ พรม,มเมตังวิหารังอิธมาหุทิถิงจะอนุปคัมมะศีลวาทเสน,นะสัมปโนกาเมสุวินยเขทังนหิทาตุคัพภะเสยยังปุนเรตีติ